นี่ครับวันนี้เราจะมารีวิววิธีการทำทงคัตสึราเมง เป็นรสหมูแล้วก็รสไข่นะครับ น่าจะ ดูสิโอ้โห จากประเทศไทยนะครับ เรามาลองแกะกันเลย ข้างในก็จะเป็นเส้นนะครับ อ้าว ทำไม อ้าวมีแค่นี้เหรอเห็นทำไมมันถุงใหญ่จัง เดี๋ยวเราไปเตรียมหม้อกันเลยนะครับ นี่เราเตรียมน้ำพร้อมไว้แล้วนะครับแล้วก็เราตั้งใส่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อน อ่ะนาทีพอ เราต้มน้ำเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็เตรียมวัตถุดิบกันเลย ขั้นตอนแรกเตรียมมาม่า ไม่ใช่สิเตรียมเส้นราเมงนะครับ ใส่เลยใช่ไหม เอ๊ะดูแกะเลยอันนี้น่าจะเป็นน้ำมันเดี๋ยวเราใส่เลยนะ เดี๋ยวเราใส่แค่อันนี้สุก นี่ มันไม่รู้ว่า มีหมูไหม มีหมูกับ เดี๋ยวเราจะเตรียมไปต้มไข่นะครับ จะต้มไข่แล้วก็ผ่าใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ไปดูที่ตัวใหญ่ว่าจะมีหมูอยู่หรือเปล่านะครับไปดูกัน หมูจ๋า หมูอยู่ไหน ผมเจอแต่ปลา เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเราเตรียมไข่2 ฟองนะครับ ฟองเดียวนะครับ แล้วก็นำไปต้ม เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็ใส่วัตถุดิบเราต้องหาหมูด้วย เดี๋ยวเราจะลองต้มไข่ คือนี่ต่อไปเราก็เตรียมมาม่าเลยนะครับนี่ครับมาม่านี่ก็ไม่ได้ เส้นราเมงนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำของเราก่อน น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเราตักเส้น นี่เอา อ๋อ นี่ครับ เทเลยเหรอ เดี๋ยวจะให้ผู้จัดการช่วยเทนะ อุ้ย แล้วก็เทลงไปส่วนผสมนี้ลงไปในน้ำเพื่อ ที่จะให้น้ำมันมีรสชาติอร่อยนะครับ มาปอกไข่แล้วก็ ผ่าไข่ครึ่งแล้วก็ใส่ลงไปในราเมงในตำนาน โอ้ดูสิครับแต่เป็นยามาตูซะด้วย โอ้ช้อนก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิมีไข่เยิ้มๆ โอ้โหร้อน ราเมง แต่ถ้าไปกินที่ญี่ปุ่นเขาจะใส่หมูใส่ไข่อะไรให้เลย สิ่งนี้คนไทยไม่เคยกิน